เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ใบเรียงเบอร์เซียนพันธุ์แท้นะครับหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดครับ ใบแรกนะครับให้เด่นสาม สามสี่ สามแปด เด่นหก หกสี่ หกแปด ต่อไปครับเป็นสูตรวิธีคิดคำนวณนำมาฝากครับ ใบต่อไปเป็นของศูนย์เลขเด่นนะครับ ชุดรางวัลที่หนึ่งนะครับจะมีหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วย ส่วนรางวัลที่สองก็คือเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ โป้งปิดบัญชีเด่นเหนือเด่นหก เจ็ดหกสาม หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกเก้า แรงจริงไม่ใช่แรงเชียร์นะครับเด่นเหนือเด่นหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เด่นใต้เด่นสี่กับห้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเก้า กุมารทองให้โชคครับเด่นเหนือเด่นหกเด่นเหนือเด่นเก้า หนึ่งเก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า ชุดสามสี่เก้า เลขเด็ดราชันนะครับ เด่นเหนือศูนย์กับสาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สามสี่ สามหก สามเจ็ด เด่นใต้เด่นสองกับหก สองหนึ่ง สองห้า สองแปด หกหนึ่ง หกห้า หกแปด เลขเด็ดขุนคลังนะครับ รุยหน้าสี่กับแปดเด่นจะเป็นเด่นสี่ส่วนรุยข้างจะเป็นหนึ่งกับเก้าเด่นจะเป็นเด่นเก้าครับ เลขศิรามณีนะครับเด่นเหนือเด่นสาม สามศูนย์ สามเจ็ด เด่นใต้เด่นหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งแปด นางฟ้าให้โชคครับเด่นเหนือเด่นห้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด เด่นใต้เด่นแปด ศูนย์แปด สามแปด สี่แปด คุณพระช่วยครับ เด่นศูนย์เด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ดและเด่นแปด มังกรหยกครับ เด่นเหนือ เด่นสอง สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด เด่นใต้เด่นเจ็ด หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด และก็เก้าเจ็ดครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ศูนย์ หก และสาม เด่นจะเป็นเด่นสาม สามศูนย์ สามหก สามแปด ศูนย์หก ศูนย์แปด และหกแปดครับ ใบต่อไปเป็น เซียนมาตามนัดนะครับให้ เด่นหกมาตัวเดียวนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นของเพชรบางกรวยนะครับให้เด่นสี่ สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เทพบัญชา ใบแรกครับเด่นศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ใบต่อไปครับเป็นของเซียนบ๊วยนะครับให้ เด่นสาม สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามแปด เทพบัญชาใบที่สองนะครับให้เด่นแปด แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด เลขนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับ ท่านว่าแรงจัดให้เด่นศูนย์กับเด่นห้าระวังพลิกให้เด่นสองกับเด่นเจ็ด เจ็ดนะครับ และทางใบต่อไปนะครับเป็นของใบเรียงเบอร์ โชคนำชัยนะครับหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดครับ ขุมทรัพย์ เด่นสาม สามห้า สามเก้า เจาะสูตรเลขเด็ดนะครับให้เด่นเก้ากับสอง เก้าหนึ่ง สองหนึ่ง เก้าสอง สองสาม เก้าห้า สองห้า มาเลิกกับหนุ่มมหาชัยครับเด่นสาม สาม สี่ สาม ห้า สาม ศูนย์ เด่นแปด แปด สี่ แปด ห้า แปด ศูนย์ เด่นเก้า เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ชุด เก้า สาม ห้า สอง แปด ห้า แปด เก้า ห้า เลขทองนะครับให้เด่นเก้าเด่นห้าเด่นจะเป็นเด่นห้านะครับ เก้า ห้า เก้า เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด ชัวร์มั่นใจครับ เด่นเหนือเด่นแปดกับเด่นเจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า ห้า แปด เก้า แปด เจ็ด เก้า สูตรชิงชัยครับให้เด่นเหนือเด่นเก้า แปด เก้า สอง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เอกพิชิตชัยครับเด่นเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สอง เจ็ด ห้า รวยฟ้ารวยดินเด่นแปด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สอง แปด ห้า ประกายเลขนะครับ เด่นสองเด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นแปด สอง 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 หก สอง ศูนย์ ห้า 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 สี่ ห้า ศูนย์ เจ็ด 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 สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด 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 สี่ และแปด ศูนย์ หงฟ้าหนึ่งเด่นสอง สอง หนึ่ง สอง ห้า หงฟ้าสองเด่นห้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง พญาจระเข้ครับแนะเลขสวย แปด เก้า เจ็ด สอง ส่วนชุดเลขสวยชุดที่สองจะเป็นสาม ห้า ศูนย์ และหนึ่งครับ แนวทางใบต่อไปนะครับ ชุดจัดว่าเด็ดแจ่มว้าวนะครับชุดสามตัว ยี่สิบสี่ ชุดนะครับงบประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตามนี้เลยนะครับ